เดี๋ราเนี่ยม,ม,ามาแต่เชียงใหม่ลำปางมาแต่เชียงใหม่ลำปางมาเมียนมานําพระเจ้าใส่เสื้อาทิลาดนะเออเผลอแ<อ>หละโอ้มันใส่เสื้อาทิลาดเลยตามเขาพ่อพ่อแม่เพิ่นเราต่อต,อตอมานะเนาะพอการซือ้อหนึ่งพอแม่รอเขาสั่งตอนนี้เรากำลังเดินทางไปโมบาะยวนเนาะชุมชนยวนแขวงนเซียบุรีเมืองเซียบุรีนะพี่น้องเนาะ ก็ขอบใจผู้ประทับในการเดินทางในครั้งนี้บริษัทสาก,กุระทั่ว์อยากได้รถเซาอยากได้การบริการท่องเที่ยวภายในและตางประเทศสามารถติดต่อได้นาอพี่น้องเนาะที่เบอร์โทรสองสองศูนย์สองศูน,นย่เนาะหรือว่า020ย์สองศูนย ID ์ห้าห้าเก้าสานลน์ไอดีลวสัวเนาะ มิวเคลื่อนนำของแหวงสศยบุรี่นก็คือทงเพียงกวงเนาะมูบาท่ิ่านเห็นเป็นหูเพื่อนทางหนานั่นเนาะเป็นมูบานจุดๆุจุดุด,ดนะนั่นคือมูบานย้่นเนาะพี่น้องเนาะบานย้วนนี่ก็เป็นบานหนึ่งที่มีความหมายและความสำคัญต่อกับประเทศลเล่าลายนะเพราะว่าสมัยที่พระเจ้าไส่เสราธิราช หญ่เมืองหลวงจากหลวงพ่อบางสู่เวียงจันทน์ก่อนที่เพิ่นจะเสด็จกลับมาตนเชียงใหม่พักดีต่อเพิ่นเนาะนี้พมามาเนาะนี้พามามากเพราะว่าในยุคของพระเจ้าไส่เสทาน กองกำลังของพระเจ้าบุเรงน้องมันมีความแข็งแกร่งหลายนะประชาช้นภาษาสนบางจำนวนกมาหลังจากโคตรนะเขามาทางเชียงรายเนาะเชียงรายแล้วก็จะมีเชียงลมนะ่มเนาะบางจำนวนกับซีอูแถวเชียงลมนะ่มเนาะปัจจุบันนี้ยเป็นบานเชียงฮ่อนนะเนาะแถวเชียงฮ่อนเนาะและบางจำนวนเนาะที่ว่ามาโอด เขตบริเวณนี้เนาะเขตบริเวณนี้นี้แล้วก็บ,บ่อยากไปต่อเนาะเนื่องจากที่นี่ไปเวียงจันทน์กันยังอีกประมาณ3 0 0ลอสอยกิโลเมตรเนาะจังหวะมาหยุดอยู่นี้เนาะแล้วก็ต่างบานเฮ่อนอ้นอแล้วก็บ,บางจํานวนที่สืบต่อเดินทางเนาะอาเภอชีเชียงใหม่เนาะโกงขามกับนครหลวงเวียงจันทน์เนาะอันนี้คือคือประวัติของคนยวนเนาะ อันนี้ก็คือเป็นจุดชมวิวของเขงืขอ่อนงามไรอันนี้คือพาสางเนาะพาสางพาสางจะเนวาไป <S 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 เดี๋ยวมื้อนี้ทางสจิกชาแน,นลจะพาไปเบิ่งนบานยวนน้ำกันเนาะว่าพวกเขาแล้วนั่นเฮ็ดอสีมยังเลยก็มีวิธีชีวิตแบบใด สร้างแม่เห็นคิวถัดธรรมศาสตร์ที่สวยสดบนหน้ามนี่คือบรรยากาศของบ้านนาคูนบ้านนาลาและกะบ้านนาเรีงโอ้จะเป็นดุเป็นมันเนาะไปโรง่รอยนไหมล่ะมันนี่ อยู <poor> ่กได้แลละออกแล้วบ่ได right? oh, ้ออกสตตีมันต้องถ่ายโอ้ผงงามถ่ายโอ้หัดเงินจะให้านี่ายหมวสองข่าสองคนแม่ โอู้หงามกี่ที่เนาะพคนอยากเบิ่งวิธีไผ่หญ้านี่พ่นบ่เคยเห็นไข่เพื่ไผ่หญ้าเนะเนคนะทาวมึงุ่นนะาฮาฮา่า่าฮ่่าาฮอา่าฮน่าน่าา มาให้ทายเฮาใบใหญ่บ่อ anyway, ือมื้อหนาได้มาแล้วสิมาปิ่นมาใหเด้อไ้ายวยเ้อโดยอนาลูกเอาลงเฟซแล้วเพ่นว่าน่ะเขาใจจังได๋น้อยก็ว่าลูกเอาลงเฟซแน่ว่าอยู่แถวบ้านนายาวนี้อันคั่นเว้าอยู่พี่แล้ว

นาคุณเน,ะนาะลงพีดเนานะ <c oughs> สุดท้ายมันจะมีแบบไท่หยาเนาะี่แม่นบานเป็นบานยนะ้อนเนาะบานย้อนที่ว่ามาเตเชียงใหม่คือเบาสุฟังเนาะมีกับเม่นเฮ่อนหยาเนะโอ้ลาย ดูดินิ่ครับกนซานบ้านซองพี่น้องเนาะมีทงหน้าทุงขวางแับมีขวงอันนาวนไล่ยหลยลูกโปรโมทแต่ทางในเมืองเนาะโ้หมันมีวัดงามออไปี่เนาะอันเนี่ยพอ่ังทอบ้านเราจะเทปประตูไว้ให้เขาเห็นไอ,อ้ทุกวงฮัเดออ เขาเห็นแลังของตรเข้ามาชิชมันเบิ้งเขาปูหัวทวีนี่มีแปดขอบขัวแปดขอบขัวแล้วก็มาสร้างวัดนี่ขึ้นเออในอวัดดอนขุนอุดมสินอันต้นกำเนิดของคนบ้านอันบ้านนาคูนี่มาแต่ทางไหนประตูต้นกำเนิดนะฮะนี่มาแต่เชียงใหม่ลำปางมาแต่เชียงใหม่ลำปางโมเมนต์ม่านพเจ้าไส้เสถียรทิรารเออ <มะ S 2> เออเลยโอ้มานสไส้เสถียรทิราร์ จำครอบครัวพ่อแม่เพิ่นเล่าต่อๆมาเนาะพ่อการซื้อหนึ่งพ่อแม่เลรอสังโอ้แล้วแล้วแหละมันมีอันครอบครัวคนย้อนบางคนกัอยู่เสียงฮ้อนเป็นบ่บางคนกัอยู่นี้เนาะบ่อยากนั่มไปหอดเวียงจันเป็นบ่มีมีซุ้มหนึ่งเราไปเสียงฮ้อนซุ้มหนึ่งอยู่นานวันซุ้มหนึ่งเราแปดครอบครัวเราเป็นอยู่นี้แปดครอบครัวเบื้องต้นแปดขัวเบื้องต้นจำประวัติบ่มา อ๋อแค่ปีพันกว่าร้อยเขาได้กันยังโบราณสมัยพระเจ้าไซเสธาธิราชใหญ่มากเลยเป็นปีคอซอหน1500ันฮอ่อยฮาลอยเนื้าเนาะประมาณนี้เนาะเนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเปเพิ่นใหญ่อันน่ะนครหลวงจากหลวงพระบางไปเวียงจันทิ์หนึ่งพันคอซอหนึ่อ60 มมประมาณนี้เนาะแล้วเพิ่นก็ไปอันเซินพระแกว้วลงไปเวียงจันทร์ก็สิประมาณมมประมาณนี้แหละปีนี้แล<อ>หละเนาะแต่เฮานี้ต้องมันซ่อมพันปีขอซ่อหา้าร้อยสิบห้าร้อยสิบาประมาณนี้เนะานนะานนนแต่ตอนหนึ่งขันเพิ่นเฮ็ดอันตอนกุดลังเก้าเนะาะเาาาพิ่นเก็บไว้โอ้ว่าเพื่นไว้แล้วบัดนี้มามาแล้วมันพอันเก็บไว้นะเก็บแล้วบัดนี้เพิ่นเก็บเป็นตัวทำเนาะเราเก็บไว้แล้วจัะไปเสียนตะเบี้ยหินอ่ะ นันลูกค้ากนี่เนี่นลูกยอนุญาตอันไทยอันหุบวัดดึกเออเขียนยังอยู่วันธรรมปะบ่บ่อยู่อันท่องเที่ยวอือท่องเที่ยวท่องเที่ยวมีท่องเที่ยวเนาะแม่นล่ะโอ้อนาณาคอยเชี่ยวคนเชียงใหม่ต่อไปนี่สิมีคนเชียงใหม่มาเที่ยวที่ผ่าคนมาเบิ่งเนาะ นำห้อยเบิึงภูเท่าภูเก็ตวัดนี่งามอีหลีเนาะเขามาตกแต่งกับปีกาปีก้อนแบบนี้วัดอันนี้คือตัวอันนี้หูปั่นเทิงนี่แกสลักสมัยตะกี้บอ่ตัวนั้นแกทำอิดตัวมีดตัวนึงนะคือเรื่องนะแกสลักสมัยตะกี้เลยเนาะสมัยตะกี้คนโบราณทุกทีทั้งในนี่ระพุทธหูสมัยตะกี้บ่มีอันนี้อันนี้ไม่ยังเพิ่นเพิ่นหองอ่ะตกอันนี้เพิ่นเอิ้นซิม โอ้ไปดูสิอฮะพัเลยแม่มาพังมาพังอืมพังเลยโอ้ไม่เอ็นโอ้ไต่ไฟได้จ้ะอ่านี่เป็นม่ดูเลยหนูไม่ดูปะิ ไม่ดูตัวนี้เอาอยู่ถึงเหยียนนี่สิสมัยตะกี้ดีใช่สมัยตะกี้โอ้โหหมุนฟนออกอันอันอาฟ้านี่คือว่าฟ้าโบราณเนาะก่อฟเนาะกทับกีบเป็นฟ้าโบราณแล้วเปนนีเหามามาเสริมขึ้นมาเสริมขึ้นเบดนี่เนี่ยตั้งแต่ต้องทำอิดมาโบได้มาอันนี้เนี่ยเออโอ้โหโบเดมามันจะเสริมป๊บเสริมเนาะทับกีบก็ดินกีก็ก้อนใหญ่ก้อนยาวสมัยเนาะก่อก้อนเดียวว่า นี่นี้มาแล้วเขา,าเสริมอีก้งองครั้งเป็นาสาวสามสิบขึ้นมาอ,อาพูดจะพูดมันเพื่อนนี้องค์นี้มันองค์่ิษซ้องคองจนวนเคนาราองคิษย์ซ้องเออองค์ที่หนึ่งมยจ่นาราองศิษย์ซ่องแนนี้ข้อในุญาดกลับนี่พอกำลังวอกัน่าจีเก็ดป้ายป้ายเดี๋ยวมันน้อยคน คนไปคนมาเคนกรเห็นเด้เน้อวัดเก่าวัดเก่นี่เนาะเบิ่งอันเสาพี่น้องไม่ไม่ไม่ดูไม่ดูเบ็ดไม่ดูบ่แม่นไหม่กระยุงดิบ่แม่นไหม่กระยุงไม่ดูแท้ๆไม่ดูแท้ๆท้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองต้นก็แม่นเข่าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอ้ไม่ดูเบ็ดนะขออนุญาตเด้อยนี่คือศิลปะญวนเชียงใหม่แท้ๆเลยพี่น้อง มาแต่เชียงใหม่ลำปาง,างปางสมัยใหญ่ามากับพระเจา้าไซสิธาธิราชเพ่นว่าเ <c oughs> บื้องต้นมีแต่สิอเออแปดข,ขั้วแ<ะ>ปดข,ขั้วต่อมาเลยเมนโอ้สมือนี่มีลายข,ข,ขั้วเลยเนาะสามร้อย,สา,ยสามร้อยสามร้อยหกสิบไป,ปสวยงามบี๊ดีพี่น้องนี่คือวัดเก่าวัดแก่แห่งหนึ่งไหมสมัยมพระเจ้าไซสิธาธิราชนะที่เซตไปไปเราปฏิบุริภุท่องทีวเนาะ มีคนนั้นคนนี้ตามขึ้นมาเขาอยากมาเบิ่งเขาอยากมาเห็นเขามาซอยก่แม่นแม่นนองที่มามาอันนี้ก็เบทาบโดยโยถ้าว่าทานใดที่ว่าอยากอุปถัมภ์เนาะเออสามารถติดต่อมาได้เนาะเดี๋ยวทางข้าพเจ้าสิประสานงานให้เนาะอันน่ะปัจจุบันเฮาอยากอยากอยากปัวแปลงอีหยังอยากอยู่นี้มันยังจะพออันเฮ็ดอันนี้กูดีอ๋อ อย่างลื่นเงี้ยนะตายกับจิตโม่เฉยๆอันน่ะอันน่ะกำแพงวัดเออประมาณอันอันก่อฟ้าเนาะประมาณห้าสิบเส้นเจ็ดสิบเส้นเจ็นี่ยเจ็ดสิบเส้นพี่น้องเจ็ดสิบเส้นผมเคยเห็นวัดใดมาก่อนเนาะสิเป็นแบบนี้เนาะแต่ว่าสุดยอดเลยลิหอยก้อนี่โบราณเลยเนาะโบราณมีแต่เฮามานทาสีไม่หรอกเขาเริ่มมาเสรมไม่ซึริมเลยทาสีอ๋อแปลว่าโบราณพื้นเฮ็ดนี่ก้อนี่มีแต่เอายางโบงกับแก๊ปก็ยางโบ่งแก๊ป ต่ำเท่ากันละมาก่อนนี่เอาซื้อขอบใจพอเลยไรขอบใจพอเลยไรเพราะซื้อยังก็พอซื้ออุ่นเป็นเป็นพออุ่นสารวัตรบ้านเลยพออุเออบอยเป็นเท่าแก่อยู่บ้านเท่าแก่อยู่บ้านสารวัตรมันซื้อพอบุญจันทร์โอ้เจาเจาะเจาขอบใจพอเลยไรเอามือพ่อไปก็ได้คันว่าต้องการยักมาทองฮิวเบอร์ได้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 โอ้ข้อไหนผมล่าหนั้นซอยว่าโอ้มาซอยสร้างซ่าเนาะฟังบอาบ้านทำมันบุมีึืข้นโดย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 ทีนี้กำลังเียัเย็ดทุกพวกน้องกองซามซีปี ส <Okay, S 3> ิบสองปีมานี Entonces, uh ้กำลังสร้างมานี้เจาเจาเจาเขาแกเป็นแววอันยวนอันนี้มาแต่จังหวัดเชียงใหม่ลำปางพุ่นม้า่าสั้นมาแล้วเขาก็มีไม่หยังเออเอาหล่าเอาอย่างม้าล้วตุกเสนเอาดอกคุณมาเข้าคุณท่านตุกเสบ้านบ้านนะคุณนี่ละจืดบ้านนะคุณหล่าท่านเพื่อนเอาเพี่นเอาหล่ามาลวตุกบ้านนั้นหล่าเพื่อนไปจืดบ้านนัหล่า่าสั้นโอ้แม่แม่แววภาษาญวนไห้ฟังไลยปะ อันนี้แม่ก็บ้าภาษาญี่ปุ่นเออคันบ้านคันบ้านเราคันบ้านเมื่ออื่นอีบ้วันพูกวันพูกวันเฮวันซันโอ้แม่อายุเท่าไหร่เดี๋ยวนี่โอ้ห้าสิบป่ายแล้วลูกแต่ว่าอันเป็นรุ่นได้ที่ว่าใหญ่มากอะได้หลายปีแล้วอ่าได้หลายปีโอ้ยอันพอพอจะจืดได้โอ้แต่ว่าแม่เนี่ยบูบูหูพอ่นกัญยังโอ้ยอ่านหมอยอดเก้าสิบแล้วเพิ่นจืดได้หมด พิ่นว่าละมาแต่เชียงใหม่เชียงรายเหมืนเนาะด้วยยีวันวันั้นยีวันเนาะยีวันแค่แบบวันนี้แล้วเขาแล้ว่าวันนี้วันนี้วันพุธวันที่ว่าซั่นอันน้วนกับลือคืนนี่บ่แม่นอันเดียวกันเนาะอันลือลือนพอมันลือนอืมลือแนวนึงแล้วอันนี้มันเอ๊ะอยู่มันแท้ๆและเออเมนยีวนแท้ๆเนาะโดยยีวนมาแต่เชียงใหม่แท้ๆเนาะโด้วยยีวนสดๆแหละอันน่ะสวนไล่แบบสวนเราเฮ็ดหน้าเนาะ เน่แม่เน่ยเห็ดไห้เฮ็ดนากินเออแต่บ้านบ้านนาคูนนี่แต่ก่อนตะกี้เนาะเพิ่นมีแต่แสงเนาะเปลยนบ้านนาคูนแล้วก็ตะแสงนล่ะเะะะะมืองสยบุรีแข่งเนีญญ่ยบุรีเป็นเบ้าแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็แบบเปลี่ยนบ้านนี้บ้านนาคูนนี่เพิ่นเก็คุ้มนาคูนบ้านใหญ่นล่าชิ่มมือนี่น่ะอ,อนาแม่อออ๋อออออันออ๋ยอยาายอย๋หาอา๋ออ๋ออ ชีวิตแม่เกิดมาเกิดเฮ็ดไทยเฮ็ดนาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดสวนทักสวนมันยังขายทุกแม่ก็ได้เป็นลูกคนอยากขายหญ้าขายค่าโอ้บ่ว่าหรอกกักนเฮ็ดภทนี้นั่นก็บไ่ได้เงินลูกเนาะเ <c oughs> มนเละอันแต่ว่าถ้าซาบะนี่ส่วนร้ายอันไผ่หญ้าขายเนาะโดยหลังจากเฮ็ดไทยเฮ็ดนาเนาะโดยชื่อมื้อนี้ก็ไผ่หญ้าขายเฮ็ดไห้เฮ็ดนาเฮ็ดสวนชื่อมื้อนี้มีตลาดอยู่บ้านเฮาเ ให้สวนพักล like <an> ูกเฮ็ดส่วนเชรีเฮ็ดส่วนพักกาดพักซีมอย่างตอนแรกก็ลงตลาดเนาะโดยตอนช่วยกับไผ่หยาเนาะโอ้สบายได้เนาะเจ้าเศร้าเัากันลูกเศร้าอันผู้ใดว่าโอ้มันแดงเข่ากันลูกเศร้าสามโมงสี่โมงกันลูกไผ่หยาซึมเล่นหนออกตลาดมีจากบ้านเมยบ้านยวนอ่ะบ้านยวนนี่แต่แสงนั่นแหละนี่มีมีสิบสองบ้านชิตี้แล้วเป็นตะแสงหนึ่งมีบ้านนาคูนด้วยนาลา นราแล้วก็บ้านวังหินนาทอนนาเล่งตาลานท้ำหลอดโอตาลานกระเม่นด้วยตาลานกระเม่นบ้านท้ำหลอดกระเม่นด้วยโอแสดงว่าลายบ้านกระเม่นเนาะด้วยปั้งคอมขั้นกระเม่นแปั้งคอมกระเม่นด้วยโอกรม่นแต่ทะเดือนขึ้นดูเม่นแต่ทะเดือนนี่มาแม่นมืดหนอกด้วยเอาแต่ปั้งคอมที่รองไปหอดนาเล่งนาเร่งจะกอนข้าเอิ้นมันนาเล่งนุ้ยเนาะเนาะด้วย โดยโดยโดยขอบใจแล้วไม่ขอบใจแลย้วไหมอยู่ดีมีแห้งอันยมันค้นยื่นได้ไแม่เด้อีิมาซื่ออันหยาน้ำตลอดล่ะแม่แม่อันนั้นมือมือก้อนนี้เอาไปลอยเออมือนี้มือนี้มุ่งหน้าบานเลยใช่เท่าแหละไปจืดลูกเจริญอ่ะขอบใจแล้วไม่ขอบใจไหมเขอบใจนั่งหลุดถึงไปจบดีแล้วลูกเออเออเขอบใจขอบใจ ไทางไปเป็นทองรองเป็นคนเป็นขายมันลูกมีโศกมีไส่ทั้งแม่ทั้งลูกเด้อมาซื้อเนื้ออะไรพ่อเดี๋ยสมพันปากได้ไหมเด้ออันวัดเท่านี้สั่งมาแต่ผุนบ่สร้างมาแต่ก้อนพ่อแม่บังเกิดเออไปเบิ่งกระไ้เนาะโดยเป็นอย่างเมื่อนี้เขากันเรื่องเจ้าบ้านเพิ่นเญาวาเออแต่ก่อนท่านเนาะเขาฝังคนที่ฝังใส้ขี้ดินลูกโอ้อญวนฝังใส้ขี้ดินยวันนี่บูจูดบ่บูจูดแล้วชูมือนี่ ระบบใหม่เข uhm. ้ามาแล้วเพื่อนเราให้จูดแล้วมื่อนี้เพื่อนไปเลี้ยงอันผีผีบ้านผีเมืองผีอันปลาเฮียวฮั่นเนาะไปเบิ่งไดนเนาะอันพูราฮันปลาเอิญปลาซ่าเนาะเออแต่วันวานเฮานี่ปลาเอิญปลาเฮียวเออมื่อนี้มีเท่ามีแก่เพื่อนเอาเบ้เอาไก่ไปเลี้ยงไปเบิ่งไดนเนาะโดยบริเวณอย่างลูกดดูดขอบใจแม่ขอบใจแม่โอ้ยได้พร้อมของบ่ขอบใจแม่หลายๆเด้อม